ตาย
ลุงจะเข้าไหมผมอ้อนลุงมากี่วันแล้วใจอ่อนบ้างสิ มันเต็มสิบห้าใช่ปะคนที่สิบห้าเหลือให้ลุงเลยให้เวลาหนึ่งอาทิตย์ไปมาถามอีกทีนี้อาทิตย์หน้าถ้าไม่เข้าแล้วเตรียมบินนะครับอาทิตย์หน้าลุงรอ
เหลือไว้
โอ้
คำตอบครับ
โหอย่าอย่ากอย่าอย่ากดดันเลย
ผมไม่รู้เลยว่ามันเป็นของแก๊ง
พวกผมเป็นคนคุม
ไอ้เหี้ยเกือบโดนแก๊งเล่นเลยสัตว์เขาห้ามเก็บเหรอวะไอ้เหี้ยมีมีเจ้าถิ่นด้วยไอ้สัตว์เมื่อกี้แม่งมาล้อมเลย
ตาย
ลุงจะเข้าไหมลุงจะเข้าไหมผมอ้อนลุงมากี่วันแล้ว
โอ้โห
ใจอ่อนบ้างสิ
เดี๋ยวรอกันอีกยังไม่พร้อมเลยก็ทำกันไปก่อนไง
เอางี้สล็อตมันเต็มสิบห้าใช่ปะ
อืม
เดี๋ยวผมจะ
คนที่สิบห้า
เหลือไว้
เหลือให้ลุงเลย
ได้ครับเหลือไว้ก่อนนะ
โอเคลุง
โอเคเหลือไว้
ให้เวลาหนึ่งอาทิตย์ไป
โอ้โหให้เวลาด้วย
หรือ
มีกำหนดเวลาด้วย
อีกไหม
ใครมาขอเขาผมไม่รับผมจะรับลุงอะ
โอเคขอบคุณมากครับ
อ้อนลุงมานานแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ลุง
ถ้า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 มาถามอีกทีนี้อาทิตย์หน้าถ้าไม่เข้าแล้วไปนะครับ เตรียมบินนะครับ
โอ้โห
ลุงไม่เหมาะกับชุดฮาวายอ่ะ
มันโหดจริง
ลุงเหมาะกับชุดแดงอ่ะ
ชุดแดงๆ
ๆบอกแล้วว่าไม่อยากใส่ชุดทีมไง
อะไรเงี้ย
ชุดแดงอ่ะ มีอะไรดีรู้
เอาไม้ออกไปก่อนได้ไหมไม้มาโดนหน้าผมเนี่ยไม้คนเนี้ย
เฮ้ยให้เกียรติลุงเลยดิ
ให้ให้เกียรติลุง
ตัวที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 
ถ้าลุงเข้ามานี่ มันจะเป็นอันที่ดีมาก
เอา
ขาดหัวหน้าแก๊ง
ชุดแดงมีอะไรดีลุง
มีอะไรดีอะ
ขาดหัวหน้าแก๊งเนี่ย
ล้อมมันล้อมกันอย่างนี้เลยเนี่ยจะให้คนเข้าแก๊งล้อมอย่างนี้เลยเนี่ยแก๊งช่วยลุงด้วย
เฮ้ยให้เกียรติลุงเลยดิล้อมเลยทำไม
อันนี้ให้เกียรติลุงไงให้เกียรติลุงคนเดียวเลยคนอื่นไม่ล้อมคนอื่นเขาเข้าเลย
โอ้โหคนอื่นล็อกเลยฮะ
อาทิตย์หน้าลุงรอคำตอบครับ
โอ้ โหอย่าอย่ากอย่าอย่ากดดันเลย
ผมไม่ได้กดดันครับลุงผมขอจริงๆครับ
ทำไมต้องทำไมต้องเอาผมผมไปอยู่อ่ะ
ผมชอบในตัวลุงว่ะ
โอ้โหน้ำตาไหลไอ้นี่สูบบุหรี่ก็บอกว่ามันไม่ดีไง เนี่ย
เพลินเพลิน
ผมชอบในตัวลุงจริงนะผมอยากได้ลุงมาอยู่ด้วยอะ
ไม่ใส่สีแดงได้ไหมอะไม่ใส่ชุดทีมได้ไหมอะ
ลุงจะใส่ชุดอะไรอะ
ถอดเสื้ออย่างเงี้ยแหละโชว์
ชุดพยาบาลแล้วกันเนาะ
ได้ครับเดี๋ยวจะได้
ชุดนอนเตียงอะ
เออชุดนอนเตียงอะเนี่ยใส่ให้แล้วแล้วแต่ลุงจะใส่เลยอะผมให้ลุง แล้วแต่ลุงอะ
ได้เหรอ
ได้
ได้ครับ
แต่ขออยู่แก๊งอ่ะ
จะขออยู่ในแก๊งนะ
แต่ถ้าเกิดใส่ชุดอะเวลาซื้อกล่องซ่อมได้ส่วนลด เวลานอนได้ส่วนลด
อ๋อพิเศษที่พิเศษ
ได้ครับ
อ๋อ
ลุงไม่ต้องทำอะไรอ่ะแค่อยู่ในแก๊งเฉยๆอ่ะ
จริงปะเนี่ย
ได้
นอนนอนเป็นนอนเป็นนอนเป็นอัมพาตเลยใช่ไหม
อย่างน้อยลุงก็ฟาร์มช่วยกัน
เออ
ถ้าเป็นอัมพาตนี่ผมมันจะได้นอนยาวเลยนะ
โอ้โหไอ้นี่โหดจริง เอามันออกไปก่อนนี่เนี่ยโหดจริงๆเลย
เออไม่ได้หอนครับไม่ได้หอนไม่ได้ขู่นะ
มันมันมันดีแต่ปากอ่ะ
อ่ะลองได้ครับ
ว่าดี
ยอมครับยอมยอมยอม
<laughs> ได้นะลุงผมขอคำสุดท้ายวันนี้อาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมมาทำใหม่
ได้อาทิตย์หน้านะอาทิตย์หน้ามาถามใหม่
วันนี้ขอคำตอบก่อนลุงว่าไง
โอ้โหขอคำตอบก่อน อย่ากดดันอย่ากดดัน
กดดัน
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าดีกว่ามันได้ลุ้นกว่ากันวะ
แล้วก็ทองแดงเสียน
แล้วแล้วลุงได้กล่องยังอะ
ลุงผมผมผมแค่ถามไปเฉยว่าลุงจะเข้าไหมอ้าวไปแล้วลุง
ผมจะไปรับใครดังนั้นครับ นอกจากลุง
โอ้โหน้ำตาไหลแล้ว
เอาจริง
ลุงเรื่องอะไรฮะ
หนึ่งห้าหกหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเก้า
ผมอ้อนลุงผม
เรียกอะไร
แบบ อยากให้ลุงมาอยู่จริงๆอ่ะด้วย
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
ใจนะ
ฮะ
จากใจเลยนะเนี่ย ไม่รับใครแล้ว
ให้ลุง
ให้อะไรอ่ะ
เอาเอา
ให้
เผื่อเลสเลย
เกาะเอ้ยให้กล่องอะ
อ๋อคืนเหรอ
แต่ผม
เอาเงินเอาเงินไปเดี๋ยวเอาเงินไป
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเอาเงินไป
ไม่เป็นไรลุงถือว่าแลกกันกับไอ้แกมอะ
อ๋อ
เก็บไว้ครับเก็บไว้
เอาเงินไป
ไม่เอาลุง
เอ้ย
ไม่ได้ใช้ก็เอาเงินไปสิ
รวยอยู่
เอาไว้กับลุงอ่ะ
โอ้รวยรวยอยู่
ลุง
โคตรโหด
เก็บไว้เถอะครับ
ไปตกปลามา
อ๋อเนี่ยไอคนเนี้ยเนี่ยไอคนเนี้ยมันจะต่อยผมเนี่ยคนเนี้ยพอผมจะคืนตังแกมมันบอกมันจะต่อยผมเนี่ยไอคนเนี้ย
ลุงเก็บไว้เถอะถ้าลุงคืนเมื่อไหร่ผมต่อยเนี่ย
ไปไปดีกว่าไปดีกว่า
ไว้เจอกันครับ
โอเคโอเค ฮะ
เก็บเลย
ได้มามาเป็นหยาง
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาขึ้นรถพี่หน่อย
เก็บไปเลยเก็บไปเลยผมไม่รู้เลยว่ามันเป็นของแก๊งอะมันเป็นมันเป็นของแก๊งเหรอครับ
เก็บไปเลยเก็บไปเลย ผมให้เก็บ ผมให้เก็บ
ผมเป็นคนคุม
เก็บเลย
พวกผมเป็นคนคุม
เก็บเลยเก็บเลย
ไม่ไม่ไม่ก่อนเดี๋ยวผมไปเคลียร์เรื่องนู้นก่อน
ครับไอ้เหี้ยเกือบโดนแก๊งเล่นเลยสัตว์เขาห้ามเก็บเหรอวะไอ้เหี้ยมีมีเจ้าถิ่นด้วยไอ้สัตว์เมื่อกี้แม่งมาล้อมเลย
รถไหมครับ
สวัสดีครับซ่อมรถหน่อยครับ
โอเคครับ
เลขอะไรครับ
สี่สามครับ
สักครู่นะครับ
อ่าให้มาเกินครับ
ให้ทิปร้อยหนึ่งครับกะดึก
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ล้างรถไหมครับ
ไม่เป็นไรฮะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ